สวัสดีค่ะ
ดิฉันชื่อเด็กหญิงณัฐนันทินีเกตกร
ดิฉันชื่อเด็กหญิงปฏิมาพรพรหมเนตร
ดิฉันชื่อเด็กหญิงสุจิตากังสู
ขอนำเสนอโครงงานการศึกษา อัตราส่วนของสารสกัดกล้วยต่อว่านหางจระเข้ที่มีผลต่อค่า pH สู่การผลิตครีมอาบน้ำบำรุงผิวจากสารสกัดกล้วยและว่านหางจระเข้
จากการศึกษานอกห้องเรียนตามการบูรณาการการเรียนรู้ของโรงเรียนเขาไร่ศรีราชา ทำให้ได้ศึกษาความรู้จากสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนเล่มต่างๆ โดยเล่มที่ผู้จัดทำโครงงานสนใจคือฉบับเสริมฉบับเสริมการเรียนรู้เล่มที่หนึ่งเรื่องกล้วย เพราะกล้วยเป็นผลไม้ที่มีคุณค่า และเกี่ยวข้องกับการดำรงชีวิตของคนไทยมาช้านาน และมีอยู่ในทุกครัวเรือน แต่เพราะมีมากจนเกินไป จึงทำให้กล้วยเป็นผลไม้ที่ถูกมองข้าม ทำให้ชุมชนเหลือกล้วยอยู่จำนวนมาก
ผู้จัดทำโครงงานจึงเลือกทำโครงงานการศึกษาอัตราส่วนของสารสกัดกล้วยต่อว่านหางจระเข้ที่มีผลต่อค่า pH สู่การผลิตครีมอาบน้ำบำรุงผิวจากสารสกัดกล้วยและว่านหางจระเข้ซึ่งเป็นส่วนผสมจากธรรมชาติที่มีคุณสมบัติเด่นในการบำรุงผิวพรรณโดยกล้วยอุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุที่ช่วยบำรุงและให้ความชุ่มชื้นแก่ผิว มีสารต้านอนุมูลอิสระว่านหางจระเข้มีคุณสมบัติช่วยลดการอักเสบและการระคายเคือง พร้อมทั้งช่วยให้ผิวเนียนนุ่ม
อุปกรณ์และเครื่องมือ กล้วย ว่านหางจระเข้ เบสครีมอาบน้ำ ภาชนะที่มีฝาปิดสำหรับบรรจุสารสกัด เอทานอล เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เครื่องปั่นน้ำผลไม้
วิธีการสกัดสาร หนึ่ง นำเนื้อกล้วยมาปั่นผสมกับเอทานอล เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในอัตราส่วน สองส่วนหนึ่ง และกรองด้วยผ้าขาวบาง ตั้งทิ้งไว้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คอยหมั่นสารละลายอยู่เสมอ สอง นำว่านหางจระเข้มาปอกเปลือก นำเนื้อว่านหางจระเข้มาปั่นผสมกับเอทานอล เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในอัตรา สองส่วนหนึ่ง ตั้งทิ้งไว้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คอยหมั่นคนสารละลายอยู่เสมอ
วิธีการทดลอง ทดสอบค่า pH ของสารสกัดกล้วยและว่านหางจระเข้
การพัฒนาต่อยอดสารสกัดไปเป็นครีมอาบน้ำ หนึ่ง ผสมเบสครีมอาบน้ำ สอง นำสารผสมสารสกัดกล้วยและว่านหางจระเข้ในอัตราส่วนที่มีค่า pH เป็นกลางมาผสมกับเบสครีมอาบน้ำที่เตรียมไว้
จากการทดลองทำให้ได้ผลการทดลองเป็นดังนี้ค่ะ ประโยชน์ที่ได้รับ สร้างผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรกับผิวและธรรมชาติ ช่วยเพิ่มความรู้และทักษะในด้านการผลิตผลิตภัณฑ์จากสารสกัดธรรมชาติ ส่งเสริมการใช้ผลิตภัณฑ์ที่ปลอดภัยต่อสุขภาพและมิตรกับสิ่งแวดล้อม